สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดในเกาะภัยพิบัติ Ep สาม นะครับ นะครับแล้วก็เข้าไปในเกมนะครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ นี่ครับเราเลือกไม่ทันนะครับ ครับถ้าเกิดเกิดภัยพิบัติพวกภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวเราต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเกิดข้างบนนะเป็นบ้านแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ นี่คืออะไรนะ นี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ บ้านนี้คืออะไรครับ น้ำท่วม นะครับ เราต้องรีบขึ้นไปนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับ ต้องรีบเข้าไปในบ้านซานต้าครับ นี่ครับก็จะมีเครื่องทำของขวัญ ซานต้าอยู่นี่นะครับ ทุกคนก็จะขึ้นไปครับ นี่ครับ น้ำจะท่วมถึงข้างบน เราต้องขึ้นไปอย่างนี้นะครับ น้ำจะท่วมแล้วนะทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงดีครับเราต้องขึ้นไป อีกหน่อยนะครับ ที่เดียว น้ำจะขึ้นมาถึงพวกเราเลยนะครับ กินหนึ่งวิตูนวิเลยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับ